ไทย ประธานคณะกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอด
พบเห็นคนตาบอดกำลังเดินถือไม้เท้าขาวราวข้างถนน โปรดหยุดรถ
แวงชิน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ท่านจันทนาพิริยขจร พัทนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไม้เท้า วันไม้เท้า ขาวสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และความปรารถนาดีมายังพี่น้องผู้พิการทางการเห็น เป็นวันไม้เท้าขาวสากล ทุกสถานภาพ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี สามที่ดี ในทุกด้าน โดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ตาบอดจะต้องได้รับการฝึกฝนการใช้จากผู้สอนที่ได้ศึกษาวิชามาโดยตรง เวลาที่ ห้าตุลาคมของทุกปีในสหรัฐอเมริกา นับตั้งแต่ปี
จังหวัดนครนายก ท่านกันธนาวิริยขจรหัวหน้าประเทศไทยสาขาภาคตะวันออกคณะกรรมการบริหาร ก่อนอื่นนะครับกระผมต้องขอขอบนครนายก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
เข้าใจระหว่างคนตาดีกับคนตาบอด หรือผู้พิการทางสายตาสัญลักษณ์สากลของคนตาบอดทั่วโลกหมายความ
แค่คนหนึ่ง แต่คิดถึงและคอยห่วงใย
และความสำคัญต่อคนตาบอดเป็นอย่างมากดังนี้หนึ่งสื่อนำทางคนตาบอดเชิงเทราชลบุรีนครนายกปราจีนบุรีตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการใช้ไม้เท้าขาวในการเดินทางของคนตาบอดวันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปี จึง
อิสระแห่งความปลอดภัยในการเดินทางของคนตาบอด
จากเก้าจังหวัดในภาคตะวันออกเข้าร่วมโครงการไม้เท้าขาวปราจีนบุรีระยองสมุทรปราการและจังหวัดให้บุคคลทั่วไป ตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการใช้ไม้เท้าขาว ในการเดินทางของคนตาบอด วันที่ สิบห้า เป็นวันไม้เท้าขาวสากล ลงนามในประกาศวันไม้เท้าขาวภายในไม้เท้าขาวคือเป็นสัญลักษณ์สากลของคนตาบอดทั่วโลกเดินอยู่เราสามารถทราบได้ทันทีว่าบุคคล
ขอเพียงแค่หนึ่ง แต่คิด
และอิสระอย่างแท้จริงแต่ถ้าฝึกฝนไม่เพียงพอยังอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเขาเก้าจังหวัดในภาคตะวันออกเข้าร่วมโครงการไม้เท้าขาว สื่อนำทางฟรีตราดฉะเชิงเทราชลบุรีนครนายกปราจีนบุรีระยองสมุทรปราการ